ช่วง Daily Expert กลับเข้าสู่ช่วง Daily Expert กันค่ะ ช่วงนี้นะคะ เราก็มีผู้เชี่ยวชาญค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของการออกกำลังกาย มาแนะนำคุณผู้ชมนะคะ ที่กำลังอยู่บ้านแล้วก็โอ้โหกินอย่างเดียวเลย แต่ว่าไม่ได้ออกกำลังกายไม่ได้นะคะ เพื่อสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็ไม่ให้น้ำหนักเพิ่มมากขึ้นด้วย วันนี้การออกกำลังกายของเราจะเป็นเรื่องอะไรบ้าง เดี๋ยวไปพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญกันเลยค่ะ ขอต้อนรับคุณอาภาภรณ์ วัชระมุสิกนะคะ นักวิทยาศาสตร์การกีฬา สังกัดศูนย์กีฬารามาธิบดี หน่วยสวัสดิการงานบริหารทรัพยากรบุคคล ฝ่ายทรัพยากรบุคคลค่ะ สวัสดีค่ะครูพลอยค่ะ
สวัสดีค่ะ
อาวันนี้ครูพลอยจะมาพาพวกเราออกกำลังกายเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างคะ
วันนี้ที่จะพามาออกกำลังกายนะคะ ก็จะพามาออกกำลังกายสำหรับเสริมสร้างกล้ามเนื้อด้วยยางยืดค่ะ
อืม ค่ะอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะมาดูกันเลยว่าการออกกำลังกายแบบนี้เนี่ยนะคะ จะต้องทำยังไงบ้าง แต่จริงแล้วเนี่ยการออกกำลังกายด้วยยางยืด มันเพื่อให้เรามีความแข็งแรงของกล้ามเนื้ออันนี้ถูกไหมคะครู
อันนี้ถูกต้องค่ะ
ค่ะ แล้วก็สามารถออกกำลังกายแบบนี้ได้ทุกๆคนเลยไหมคะ
อ่าตอนนี้สามารถออกกำลังกายได้ทุกๆคนสำหรับที่คนที่ไม่มีปัญหาเรื่องสุขภาพนะคะ
อืมนะคะใครที่ไม่ได้มีโรคประจำตัวต่างๆ ก็สามารถออกกำลังกายที่เราจะมาสาธิตให้ดูในวันนี้ได้เลย อุปกรณ์ก็คือจะต้องมีหนังยาง
ใช่ค่ะ
ร้อยไว้นะคะ เหมือนส่วนใหญ่เราก็จะใช้อุปกรณ์นี้มาช่วยอยู่แล้ว แล้วคุณผู้ชมก็สามารถหาได้ง่ายๆที่บ้านเลยนะคะ แต่ก่อนออกกำลังกายสิ่งสำคัญคืออะไรคะครูคะ
ก่อนออกกำลังกายนะคะ แนะนำให้ยืดเหยียดอ่ะ
อืม
หรือว่าเป็นการ warm up ก่อน
ค่ะทำไมจะต้องยืดเหยียดหรือว่าจะต้องวอร์มร่างกายก่อนที่จะออกกำลังกายจริงๆอะคะ
อ่าโอเคค่ะ ก่อนออกกำลังกายนะคะ ร่างกายเราเหมือนกับอ่ะเราเพิ่งตื่นนอนมาอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
พอเราจะมาออกกำลังกายปุ๊บ
อืม
ถ้าเราวิ่งไปปั้งทีเดียว
อือหือ
กล้ามเนื้อจะเกิดการฉีกขาดได้ค่ะ
อ่าจะบาดเจ็บได้นะคะ
ใช่เราก็ค่อยๆ warm ให้กล้ามเนื้อมีความร้อนขึ้นเรื่อยๆค่ะ
อืมนะคะ ซึ่งวันนี้การยืดเหยียดของเราจะมีกี่ท่าด้วยกันคะ
เดี๋ยวการยืดเหยียดวันนี้จะเป็นเจ็ดท่าด้วยกันค่ะ
เจ็ดท่าด้วยกันนะคะ เดี๋ยวมาดูครูพลอยสาธิตได้เลยนะคะ คุณผู้ชมสามารถยืดเหยียดตามไปด้วยกันที่บ้านได้เลยนะคะอ่ะท่าแรกค่ะครูคะ
โอเคค่ะ ท่าแรกเป็นการยืดเหยียดกล้ามเนื้อต้นคอนะคะ
ค่ะ
อ่ะ เอียงคอค่ะ
อืม
ใช้หัวกด
ค่ะ อันนี้คือสิ่งสำคัญคือเราจะต้องพยายามใช้มือเนี่ยกดบริเวณศีรษะนะคะ
ใช่ค่ะ
ให้ชิดกับอีกด้านหนึ่งนะคะ เอ่อความรู้สึกมันจะเป็นยังไงคะ มันจะยืดตรงบริเวณต้นคอ
อ่า ความรู้สึกจะตึงช่วงนี้ค่ะ
ค่ะ
จะยืดค้างไว้แต่ละท่าประมาณ สิบถึงยี่สิบ วินาทีค่ะ แล้วก็เปลี่ยนข้าง
ค่ะ เปลี่ยนข้างเลยนะคะ จริงๆท่านี้เนี่ยเหมาะมากสำหรับคุณผู้ชมที่รู้สึกว่าช่วงนี้อาจจะเมื่อย
ใช่ค่ะ
เคล็ดขัดยอกเหลือเกินนะคะ ก็สามารถใช้ท่านี้ได้นะคะะตอนนี้เนี่ยร้านนวดไม่เปิด ทำเองได้นะคะ อันนี้คือท่าแรกในการยืดเหยียดบริเวณเอ่อเส้น
ใช่ค่ะ ใช่กล้ามเนื้อต้นคอค่ะ
กล้ามเนื้อต้นคอนะคะอ่ะต่อไปค่ะ
อ่ะต่อไปจะเป็นยืดเหยียดบริเวณกล้ามเนื้อสะบักนะคะ เอามือประสานกัน
อืม ค่ะ
ทั้งสองข้างแล้วค่อยๆโกงสะบักมาทางด้านหน้าค่ะ
อ่า คือถ้าเห็นด้านข้างของครูเนี่ยก็จะเป็นแบบว่าอ่ะพยายามเหมือนเหมือนงอ งอหลังแบบนี้นะคะโก่งสะบักแบบนี้นะคะ
อ่าโก่งสะบักค่ะ ให้สะบักยืดออกจากกัน
อารมณ์จะเหมือนมีคนมาดึงแขนเราไว้อย่างนี้ป่ะคะ
ใช่ค่ะ
ดึงไปด้วยอืมอันนี้ก็ค้างไว้ สิบถึงยี่สิบวิเหมือนกัน
สิบถึงยี่สิบวินาทีแล้วก็ทำต่อค่ะ
ค่ะอืมอันนี้คือท่าที่สอง
ใช่ค่ะ
ท่าต่อไปค่ะ
ท่าต่อไปเป็นการยืดเหยียดกล้ามเนื้อบริเวณหัวไหล่นะคะ
ค่ะ
อ่าเอามือไขว้มา
อ่ะเริ่มต้นนะคะ
แล้วดัน อาจจะคล้ายๆซูเปอร์แมนหน่อย
คือ เอาอุลตร้าแมน <laughs> อุลตร้าแมนไม่ใช่
ผิด ผิด
คือจะต้องเอาแขนอีกข้างนะคะ มาดันบริเวณ
ใช่ค่ะ
ข้อศอกข้างที่เรายืดไว้ แล้วก็กดเข้าหาตัวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ จะตึงบริเวณนี้ก็คือหัวไหล่นะคะ
ค่ะ นะคะ
และเปลี่ยนข้าง
อ่า
เวลายืดแต่ละครั้งหายใจเข้าหายใจออกนะคะ ไม่กลั้นหายใจ
ค่ะ ต้องหายใจเข้าออกตามปกติเลยนะคะ นี่จริงๆ ถ้ายืดเหยียดแบบนี้ผู้สูงอายุก็ทำได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะทำได้ค่ะ แล้วก็ยิ่งดีต่อผู้สูงอายุด้วยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ ท่าต่อไปค่ะ
โอเคค่ะ ท่าต่อไปยกแขนขึ้น
ค่ะ
แล้วพับแตะที่ปกคอเสื้อ
อืม
อันนี้เป็นการยืดเหยียดต้นแขนด้านหลังนะคะ
ค่ะ
จับศอกแล้วก็ดันเข้าหาตัว
อือหือ
ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้
ท่านี้มันจะมีความยากสำหรับแบบคนที่อาจจะ เออเขาเรียกเส้นตึงหรือมีปัญหาไหมคะ
ใช่ค่ะ
กับแบบกระดูกหรืออะไรเงี้ยทำได้ไหมคะครู
อ่ะทำได้เหมือนกันค่ะ อันนี้ถ้าถ้ายังไม่เคยแนะนำให้พับแค่นี้ก่อนก็ได้
ค่ะ อือหือ ค่ะ พับไปด้านหลังคอนะคะ
อ่าแล้วก็ใช้มือช่วยประคองแตะให้ให้ยืดก็พอค่ะ
ค่ะ
บางคนอาจจะทำได้แค่นี้ไม่เป็นไรแต่ว่า
ค่ะ
ช่วยดันหน่อย
คือพยายามทำให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้
ใช่ค่ะ
แต่ละคนก็จะทำได้ไม่เท่ากันนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ เอาเท่าที่ตึงนะคะ ไม่เอาเจ็บนะ
ค่ะ นี่นะคะ คือจะต้องเอาแขนไปไว้บริเวณด้านหลัง
ใช่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นการยืดต้นแขนด้านหลังช่วงนี้
นะคะอันนี้สองข้าง ค่ะ อ่ะท่าต่อมาค่ะ
ค่ะ อ่ะท่าต่อไปจะเป็นการอ่ะยืดหลัง
ค่ะ
เอี้ยวตัวไปด้านหลังค่ะ
ค่ะ ต้องพยายามเอามือด้านหลังมาแตะ
ใช่ โอบด้านหน้า
โอบด้านหน้าให้ได้นะคะ
ก็จะยืดหลัง
ค่ะ
ช่วงนี้เลย
อืม
และเปลี่ยนข้างค่ะ
อย่างคนที่เป็นพวกหมอนรองกระดูกทับเส้นอะไรแบบนี้อะค่ะ สามารถทำท่านี้ได้ไหมคะ อันตรายไหมคะ
อันนี้อันนี้แนะนำว่าให้เลี่ยงก่อนดีกว่าค่ะใช่
อืม ให้เลี่ยงนะคะสำหรับผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับกระดูกสันหลังบริเวณข้างหลัง
ใช่ค่ะ เพราะว่าต้องบิด
ค่ะ อืม แต่ว่าถ้าเกิดไม่มีปัญหา
อาจจะใช้เป็นการบอดี้เวทแทน
ไม่มีปัญหาอะไรก็ทำได้เลยท่านี้นะคะ
ใช่ค่ะ
โอเค
โอเคค่ะ ท่าต่อไปจะเป็นอ่ะลงมาช่วงล่างแล้ว
ค่ะ อืม อ่ะ คือด้านบนเรียบร้อยละ มาที่ด้านล่างกันบ้างนะคะ
อ่า ใช่ค่ะ จะเป็นช่วงต้นขา
ค่ะ
ด้านหน้า พับขาไปด้านหลัง
อือหือ อ่ะ อันนี้สำหรับผู้สูงอายุหรือว่าใครที่แบบทรงตัว
อ่า
สมดุลไม่ค่อยดีเนี่ย หาอะไรจับหน่อยดีไหมคะค่ะ
ใช่ค่ะ หาอะไรจับได้ค่ะ ใช้เก้าอี้หรือว่าจับผนังพิงผนังไว้
ค่ะเก้าอี้ก็ได้นะ อืม อันนี้เป็นการยืดเหยียดบริเวณกล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้านะคะ
ต้นขาด้านหน้าค่ะใช่ พับเข่าลงให้สุด
อือหือ อืม
เดี๋ยวเปลี่ยนข้างค่ะ
เหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีปัญหาเกี่ยวกับกล้ามเนื้อขา
ใช่
ก็อาจจะแบบพับ ได้ขนาดครูพลอยไม่ได้ได้น้อย
พับพับได้น้อย
แต่ว่าก็พยายามทำให้เท่าที่ได้เลย
เอาเท่าที่ได้ใช่ค่ะ
อ่ะค้างไว้นะคะ นี่ถ้าเป็นเราทำก็อาจจะมีเซเซล้ม <laughs> เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังด้วยนะคะถ้าเกิดใครรู้สึกว่าโอ๊ยมันโซเซเหลือเกินหาอะไร
<laughs> ใช่ค่ะ เราหาที่ยึดไว้หน่อย
ยึดไว้หน่อยจับไว้หน่อยเป็นเก้าอี้ก็ได้ผนังก็ได้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ อันนี้มีอีกไหมคะครูคะ
อ่ะเดี๋ยวต่อไปจะเป็น ยืดกล้ามเนื้อก้นสะโพกค่ะ
ค่ะ อ่ากล้ามเนื้อก้นแล้วก็สะโพกนะคะ
อ่ะ อันนี้ก็เหมือนกัน
ค่ะ
ให้แนะนำหาอะไรจับไว้หน่อย หายึดไว้หน่อยนะคะ
ค่ะ อือหือ
อ่ะ ไขว้ขาเป็นเลขสี่
อืม
แล้วก็ค่อยทิ้งก้นลงมา
โอ้ อันนี้ก็อาจจะมีความยากนิดนึงนะคะ
ใช่ค่ะอันนี้อาจจะยากนิดนึง แต่ที่จริงสามารถนอนทำได้เหมือนกัน
อืมนอนทำเหรอคะ
ใช่นอนราบลงไปแล้วก็ไขว้ไขว้ขาแบบนี้เลย
ทำเป็นอย่างนี้ ค่ะ
แล้วก็เอามือจับสอดใต้ขา แล้วก็ดันเข้าหาตัวเอง
อ๋อ ค่ะ อ่ะ ก็แล้วแต่นะคะ ถ้าเกิดว่าใครแบบสามารถทรงตัวแบบนี้ได้ ก็ทำแบบนี้เลย
<laughs>
ถ้าเกิดว่าใครรู้สึกโอ้ไม่ได้แน่นอน นอนทำก็ได้นะคะ
ใช่ค่ะ นอนทำจะสะดวกกว่า
ค่ะ นี่ อันนี้ก็คือเป็นยืดเหยียดบริเวณสะโพกก้น
ก็จะตึงตรงก้น ใช่ค่ะ
อืม นะคะ อ่ะ อันนี้คือท่ายืดเหยียด
ใช่ค่ะ
ทั้งหมดหรือยังคะครูคะ
เดี๋ยวอีกท่าหนึ่งจะเป็น
เหลืออีกท่าหนึ่งโอเค
ยืดเหยียดน่องเนาะ
ค่ะ
หันปลายเท้าชี้ไปด้านหน้า
ค่ะ
แล้วก็ย่อเข่าด้านหน้าลง
ค่ะ
ขาหลังตึง
อืม
อันนี้ก็จะยืดน่องแล้วค่ะ
ค่ะ
หรือถ้าใครต้องการให้ยืดน่องได้มากกว่านี้ก็หากำแพงดันแล้วก็สู้ดันสู้กับกำแพง
ค่ะดันไป
จะตึงมากขึ้น
อืม ต้อง เอ่อ ให้ขาหลังเหยียดตรึง
ใช่ค่ะ แล้วก็ขาหน้างอ
อือหือ
แล้วเปลี่ยนข้างค่ะ
ค่ะ
พยายามอย่าให้เข่าเลยปลายเท้านะคะ
อ๋อ ค่ะ นี่นะคะ ก็ค้างไว้ สิบถึงยี่สิบวินาทีนะคะ
ใช่ค่ะ
การยืดเหยียดแบบนี้เราควรจะต้องทำเป็นประจำก่อนที่เราจะเริ่มออกกำลังกายทุกๆอย่างเลยไหมคะครูคะ
ควรค่ะ ที่จริงไม่ได้ออกกำลังกายก็สามารถยืดเหยียดได้เหมือนกัน
ค่ะ อือหือ อืมค่ะ
การยืดเหยียดก็จะยืดเหยียดได้ทุกที่ทุกเวลาเลย ที่จริงทำได้วันละสามรอบหลังหลังอาหารหรือก่อนอาหารก็ได้ค่ะ
ค่ะ โอ้โห ทำได้บ่อยขนาดนั้นเลยเหรอคะคือเขาเขาจะช่วยอะไรอีกนอกจากอะ
<laughs> ใช่ค่ะ
ไม่ให้ร่างกายของเราบาดเจ็บ ถ้าเกิดว่าเราออกกำลังกายโดยที่ไม่ยืดเหยียดเนี้ยค่ะ เขามีประโยชน์อะไรอีกบ้างไหมคะ
จะช่วยทำให้ข้อต่ออย่างเงี้ยค่ะ เราเคลื่อนไหวได้ดีขึ้น เวลาเดินเหินเดินสะดวกขึ้น
อืม
อย่างบางคนเอื้อมหยิบของอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เหยียด อ่ะยกมือขึ้นบางทีเมื่อก่อนอาจจะยกไม่สุด
ค่ะ
แต่การยืดเหยียดอย่างเงี้ย ยืดเหยียดหัวไหล่ ยืดเหยียดข้อต่อบริเวณรอบนี้
เออ
เวลายกหยิบของหรือว่าจับฝักบัวอย่างเงี้ยจะยืดได้มากขึ้นค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ ก็จะทำให้
เพิ่มมุมข้อต่อ
ทำให้แบบสามารถที่จะ เอ่อร่างกายของเราที่บางทีเส้นตึงยืดเหยียดได้ไม่ดีก็จะดีขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นทำได้เป็นประจำเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เออทำได้แบบหลังอาหารเช้ากลางวันเย็นเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะถ้าขยันพอ
ก็คือทำได้เลยบ่อยเท่าที่เราต้องการได้ช่วงนี้มีเวลาให้อยู่บ้านนะคะลองยืดเหยียดเป็นประจำก็แล้วกันก็จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยเอ่อเหมือนใช้งานได้ดีขึ้นนะมีความแข็งแรงเพิ่มมากขึ้นใครจะออกกำลังกายก็เรียกว่าป้องกันการบาดเจ็บนะคะก็เป็นเรียกว่าเป็นการ
<laughs> ค่ะ ใช่ค่ะ
warm up ก่อนที่จะไปออกกำลังกายนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราไปพักกันก่อนสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมาเดี๋ยวมาดูการออกกำลังกายด้วยการใช้หนังยางเพิ่มความแข็งแรงให้กับกล้ามเนื้อนะคะเป็นไงติดตามได้ในช่วงหน้าค่ะ